หนึ่งเนาะ เป็นวัดที่เป็นวัดของหลวงพ่อเจ้าคณะตำบล แต่วัดนี้เป็นวัดแม่เทินใต้ เป็นวัดของ หลวงพ่อ ที่อาตมาภาพเคย ทำ สังฆกรรมร่วมกัน ไปอบรมเจ้าอาวาส ด้วยกัน วันนี้ได้มีโอกาสครั้งก่อนก็ได้มาถวายกฐินครั้งหนึ่งที่สามปีที่แล้ว ก็มาถวายกฐินซึ่งเจ้าภาพก็คือครูออนอรปัญญาปั้นเมา ได้เคยเอากฐินมาถวายที่วัดนี้ ครั้งหนึ่งเมื่อสามปีที่ผ่านมา ปีนี้ก็ได้นำ ปีนี้ก็ได้มาถวายเทียนพรรษาพร้อมทั้งพระพุทธรูป แล้วก็จะเรียนเชิญเจ้าภาพต่างๆเป็นตัวแทนของศรัทธาญาติโยมที่มาร่วมบุญกันใน ในปีนี้ในวันนี้ได้ประเคนทานเงินทานทองข้าวสาร เครื่องไทยทานและก็น้ำดื่มเป็นลำดับต่อไปนี่ก็ลำดับตอนนี้ไปขอ เรียนเชิญทางพ่อหนานสุรเดชที่ราช
เอาศรัทธาของพ้องไหว้พระกันเนาะ กับหนึ่ง กับสอง กับสาม อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ
จะมา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สถาคาเล นิยาเทมะ สาธุโนพันเต เตมาสัง พุทธัสสะ ปูชนัตถายะ ปะทีปะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมอบถวาย พระพุทธรูปนี้ พร้อมทั้งเทียนพรรษา กับของบริวาร เพื่อเป็นพุทธบูชา ตลอดพรรษา ขออานิสงส์ แห่งการถวาย พระพุทธรูป พร้อมทั้งเทียนพรรษา กับของบริวารนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ปิยชนทั้งหลายด้วย มีมารดาบิดาเป็นต้น ตลอดกาลนานเทอญ
ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
สาธุ อ้าว เริ่มอิตังกานังกัมมังนิพพานาปัจจโยโหนตุโนนิจัง กัมมังนิพพานาปัจจโยโหนตุยัง อิกุสลังกาตาปังกัมมังสัพเพหิกาเตหิกาตังปุญญังโน
อนุโมทันตุสุนันตุปุนโตเยเตวาอาสามิงทาเนอาทิกา ทิกายุกาสันตาหุนตุสัพพสันตานังสุขีอัตตานังปะ อารันตุมาตาปิตาสุขีตาหุนตุตุกาปะมุญจันตุสัพเพยาตากาสุขีตาหุนตุตุกาปะมุญจันตุสัพเพอายาตากา สุขิตาโหตุทุกขาปะมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยัคขาสัพเพเปตาสุขิตาโหตุทุกขาปะมุญจันตุสัพเพนาคตาสุขิตาโหตุทุกขาปะมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหตุทุกขาปะมุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัจจายาสุขิตาโหตุทุกขาปะมุญจันตุสัพพะสัมปตินังสามิจันตุโว
วันตามิพันเต
สัพพะมาปะ
ราทังปามาตะเมพันเตมยากะตังปุญญังสามินาอนุโมทิตังสามินากะตังปุญญังไมหังดาตตังสาธุสาธุอนุโมทามิ
อนุโมทนา อนุโมทนา อนุโมทนา
มีบุญทุกคน
อนุโมทนา อนุโมทนา อนุโมทนา
อนุโมทนาใน